สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเย็นนะครับนะวันนี้ก็น้องมีวัตถุมงคลนะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับนะมีรวมเกจินะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆนะฮะวันนี้กันเลยนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถนะฮะแจ้งสอบถามน้องได้เลยนะครับนะวันนี้ก็นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะกันได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยพี่ชายนะครับนะถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมมันได้นะครับตอนนี้นะฮะนะ เรามาลุยกันได้เลยพี่ชายนะครับนะเริ่มจากรายการแรกเลยครับนะรายการแรกก็เป็นพระอุรมานนะครับนะก็มีหลวงปู่เวิร์นนะครับนะหลวงปู่ทาวิเศษนะครับ แล้วก็นะมีหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับนะของหลวงปู่เวิร์นครับวันนี้นะครับออกปักธงชัยนะครับ เริ่มจากรายการแรกครับ เป็นพระอุรมานนะครับ นะฮะพระอุรมานชนะศึกนะครับนี่เป็นของกองบินนะรุ่นนี้นะฮะ กองบินนะฮะ1หอนะ รายการที่1ครับเลขคนเบอร์1692ครับองค์นี้แบ่งปันอยู่ที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับรายการที่1ลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับ นะฮะเนื้อทองทิพย์จะเป็นลงยาหน้าหลังนะครับเพราะเนื้อทองทิพย์นะ ส่วนไป รายการทองแดงนะแต่เขาน่าจะลงหน้าเดียวนะถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้น้องเหลือแต่ทองทิพย์เลยเนาะตอนนี้นะฮะ ต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2เลขค้นเบอร์1660นะครับรายการที่2เลขค้นเบอร์1660ครับรายการที่2นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆนะจับคู่ได้นะครับจับคู่ผมขอเพียงวันนี้ขอเพียงคู่ละ400นะครับขอเพียงคู่ละ450 บาทพอลดให้50นะครับเอางี้คู่ละ400พอพี่นะเพราะตอนนี้ก็เหลือ 2-3 องค์แล้วนะจะหมดแล้วนะครับนี่ฮะเอาคู่ละ400พอองค์เดียว250นะครับต่อมาครับรายการที่3ครับ รายการที่3เลขค้นเบอร์1684นะครับ1684นะครับรายการที่3นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4ฮะ <coughs> นะครับรายการที่4ครับนะเป็นนะฮะ สีน้ำเงินครับลงยาสีน้ำเงินนะครับ เลขค้นเบอร์168นะครับ1687นะครับนะรายการนี้นะครับรายการที่4สีน้ำเงินนะครับน่าจะเหลืออยู่องค์เดียวนะครับ นี่ฮะ องค์ละ250 บาทนะครับนะจับคู่เพียงแค่400ครับนะเฉพาะวันนี้นะฮะ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับนะรายการนี้เป็นรายการที่4นะครับนะนี่ฮะ มาครับเรามาเนื้อเพียวๆกันบ้างครับนะสำหรับเป็นเนื้อทองแดงครับนี่ฮะ เนื้อทองแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข783นะครับ รายการที่5เลขโค้ดเบอร์หมายเลขนะฮะ783นะครับนี่ฮะ องค์ละ180 บาทนะครับจับคู่300ครับพี่นะครับนะมีมา4องค์ฮะ นะครับมีมา4องค์นะผิวไฟนะครับนะรายการแรกครับรายการที่5 ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่6นะครับรายการที่6มาออกเป็นผิวลุ้งครับผิวแมงทับฮะรายการที่6เลขค้นเบอร์124ฮะ รายการที่6เลขค้นเบอร์124ครับจับคู่คู่ละ300นะพี่นะองค์เดียว180บาทครับพี่ชายรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7นะครับรายการนี้เป็นลมดำนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์185นะครับเลขค้นเบอร์185ครับรายการที่7นะครับ185นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่9ครับ รายการที่8นะครับเมื่อกี้รายการ7นะครับรายการที่8เลขค้นเบอร์383ครับรายการที่8เลขค้นเบอร์383ครับนะรายการที่8นะพี่นะองค์นี้นะ ลมดำเลยครับสวยๆเลยนะครับคู่ละ300นะครับแยกองค์ละ180บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับนะรายการจะไปมาเป็นเนื้อทองทิพย์กันบ้าง นะฮะ เนื้อทองทิพย์นะฮะมา4รายการเช่นกันครับนะเริ่มจากรายการที่9ครับเนื้อทองทิพย์เลขค้นเบอร์1529ครับ1529ครับคู่ละ300เหมือนกันครับองค์ละ180บาทนะครับนะฮะรายการนี้ครับนะรายการที่9นะครับ1529ครับนะรายการที่9ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10นะครับนะเลข code number นะครับหมายเลข1653 1653ครับรายการที่10นะครับ นี่ฮะ นะครับ ต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11เลข code number 1541ฮะ1541ครับรายการที่11นะครับ1541นะครับองค์ละ180บาทจับคู่300นะครับนะ ต่อมาครับองค์ถัดไปครับนะองค์ที่12ฮะ องค์ที่12ครับเลข code number นะครับหมายเลข1150 1150ครับรายการที่12นะครับ1150ครับนะฮะ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่ นะครับ13ครับ13นะครับเป็นกองบุญกฐินนะครับนะเป็นกองขบุญของกฐินนะครับนะของน้องชายผมนะฝากมาแบ่งปันให้พี่นะครับนะใครจะรับแจ้งได้นะครับตอนจองกันไปองค์ละ400 450กว่าพี่นะครับ นี่นะครับใครจะรับแจ้งได้นะครับนะองค์ละ450บาทนะพี่ตอนจองกองละ400ได้นะครับนะครับ450บาทเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ ใครจะรับแจ้งได้นะครับนะมี4องค์นะองค์ละ450บาทนะครับปู่ศิลานะ3อรหันต์มหาลาภนะครับกฐินนะครับเมื่อปีที่แล้วครับนะ เพิ่งออกได้ไม่นานนะเพิ่งออกได้เมื่อเดือนที่แล้วปลายกลางเดือนนะพี่นะครับนะองค์นี้องค์รายการที่13นะครับใครรับแจ้งได้มี4องค์สุดท้ายนะครับ ใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับนะรายการที่14ฮะ14ครับขอเสนอนะครับนะผมแจ้งครับตอนนี้นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับพิมพ์พระรอดตอนนี้เหลืออยู่3องค์นะ เหลืออยู่3องค์สุดท้ายนะครับนะองค์ละ180 บาทจับคู่คู่ละ250 บาท นะครับคู่ละ250 บาทท่านพี่นะองค์ละ150จับคู่200เอาองค์ละ150พี่ขออีกทีองค์ละ150นะจับคู่250 บาทเหลืออยู่3องค์สุดท้ายครับ นะครับใครไวใครได้นะพี่นะรายการนี้นะเป็นรายการที่14นะครับ นะฮะองค์ละ150 บาทจับคู่250พี่นะพิมพ์พระรอดหลวงปู่ทวดนะนี่ฮะพิมพ์พระรอดหลวงรุ่นปฏิหารนะครับนะพระหงส์ปู่ทวดนะครับหลวงปู่ศิลานะครับนะชุดกรรมการด้วยนะครับเหลือองค์ละ150 บาทนะครับเหลืออยู่เพียงแค่2-3องค์สุดท้ายนะครับองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะครับองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะฮะจับคู่250 บาทนะครับ ต่อมาครับนะ เป็นพระหุรมานนะครับเป็นพระหุรมานซีนเดิม นะครับซีนเดิมนะฮะ ซีนเดิมรุ่นที่ผมแกะไปที่มีแบบนี่อันนี้ทองทิพย์ นะครับรุ่นลงยารุ่นเซอร์ไพรส์นะครับใครจะแจ้งรับได้ซีนเดิมเหลืออยู่2องค์สุดท้ายครับนะปกติองค์ละ2องค์ละ180 บาทใช่ไหมลุ้นผมขอลุ้นละ220 บาทนะฮะแพงกว่า40นะลุ้นขอลุ้นละ220 บาทนะครับมีอยู่2รุ่นพี่สำหรับเนื้อทองทิพย์ไปลุ้นลงยาลุ้นเซอร์ไพรส์กันได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับนะเป็นรายการ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงลุ้นนะฮะ มีอยู่ประมาณ2องค์เหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับมีอยู่ประมาณ2องค์ใช่ครับมีประมาณ2องค์ครับนี่ นะครับนะมีประมาณ2องค์ครับนะ เท่ากัน120 บาทเท่ากัน220 บาทเท่ากันนะครับ220 บาทเท่ากันคู่ละ400ไปนะครับรายการนี้เป็นรายการที่16นะครับนะซีนเดิมครับเนื้อทองแดงซีนเดิมเป็นรุ่นเซอร์ไพรส์ลงยาได้นะครับแต่ได้พวกลายพราง 600-700นะครับพี่นะถ้าได้กันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่17นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17นะครับตอนนี้เสา5เหลือยิง1องค์สุดท้าย นะครับเสา5เหลือยิง1องค์สุดท้ายครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งองค์สุดท้ายปี63นะครับเนี่ยฮะ เหลืออีกหนึ่งองค์สุดท้ายครับนะราคาเดิมพี่ชายนะครับ300 บาทราคาเดิมครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18นะครับ18กับ19ครับนะเป็นพระผงนั่งพานนะครับเป็นรายการแจกฐานนะฮะปี64ครับปีเก่านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะนี่ฮะ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะครับรายการที่18นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับนี่ฮะ เลข code number นะครับหมายเลขนะครับ5285 5285ใครรับแจ้งได้ครับพระผงแจกฐานปี64ครับรุ่นรวยพันล้านครับเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับขอเพียงแค่250 บาทเท่านั้น นะครับเหลืออยู่2องค์สุดท้ายครับเนี่ย ต่อมารายการที่19ครับ19นะครับจะเป็นเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข4247ครับ ให้52นะ5247ครับรายการที่19 5247ครับ นี่ฮะ รูปเหมือนปู่จะเก็บได้เก็บนะครับรายการที่19ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับขออัปเดตให้พี่ๆแล้วกันนะครับ รายการที่20นะครับ รายการ20นะฮะขอมาเป็นหลวงปู่คีบนะฮะงานเลี่ยมตอนนี้ฮะจาก10กว่าองค์เหลือแค่3องค์สุดท้ายนะครับ รีบจับจองครับพี่นะองค์ละ250บาทเท่านั้นหาที่ไหนได้ครับพี่ นะครับรายการนี้รายการที่20ครับเนื้อมหาชนวนเลขคุณเบอร์116ลงยาเสือโคร่งครับ ขอบแดงซุ้มแดงครับพี่นะ250บาทหาที่ไหนไม่ได้เลยพี่กล่องพร้อมครบกล่องเดิมจากวัดครบครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่20ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับนะ รายการ21ครับรายการ21เนื้อทองแดงเลขคนเบอร์ได้73หน้ากากองค์พระ2กษัตริย์ครับเงินทองนะฮะขอบเขียวซุ้มแดงครับ250บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะแค่ค่ากรอบเป็นร้อยเลยครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปรายการ22ฮะ รายการ22ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเลขคนเบอร์หมายเลข53ครับ ลงยาเหลืองซุ้มเขียวขอบแดงครับลงยาจีวรที่สวยฮะ250บาทครับรายการนี้รายการที่22ครับนะฮะนะฮะรีบจับจองเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับเป็นพญาพาลีครับ องค์นี้ขอนำเสนอนะครับมาเลี่ยมกรอบทองแท้ครับ นะครับกองนะฮะทองนี่ฮะองค์นี้นะครับนะผมซื้อมาเมื่อทองเมื่อปี2ปีก่อนน่าจะอยู่องค์นี้นะฮะน่าจะอยู่กรอบน่าอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท นะครับตอนนี้ทองขึ้นแล้วขึ้นแน่นอนนะครับและองค์พญาพาลีนะฮะเป็นรายการทองฝาบาทนะครับตอนนี้เข้ามาเพียงแค่1องค์เลขคนเบอร์534ครับองค์นี้แบ่งปันที่ 15,000 นะครับ มีมาองค์เดียวนะครับ 15,000 พี่รับประกันการันตีแท้แน่นอน นะครับนี่ฮะรับประกันการันตีแท้นะทองคำแท้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นะครับนี่คุ้มเลยเพราะคุณนี่คุ้มแน่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่24ครับ รายการที่24ครับขอนำเสนอนี่ครับมาเป็นรายการนี้ฮะ นี่ครับ24ขอเป็นนะครับ รวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติครับอีกหนึ่งองค์เนื้อนวะฝังพลอยรอบครับด้านหลังหน้ากากชุบเงินนะฮะสาริกาคู่เลขคนเบอร์18รวมกันได้9รายการนี้นวะขอแบ่งปันให้พี่เพียงแค่250บาทครับเหลืออยู่เพียงแค่1องค์สุดท้ายครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่24นะครับหลวงปู่อิ่มครับพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่25 25ขอเป็นล็อกเก็ตเจิมมือครับจากหลวงปู่มหาศิลาครับแม่ทัพภาคที่2เป็นประธานพิธีครับนี่ฮะ ล็อกเก็ตจาเขียวอุดหน้ากากพระสังกัจจายด้านหลังนะครับ นะฮะจานด้วยหมึกทองจีวรและหลวงปู่จีวรหลวงปู่ครับนี่ฮะ เลขคนเบอร์100ครับรายการนี้ราคาเดิมก็600บาทนะครับรายการที่25นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6ครับรายการที่6นะครับรายการนี้นะครับเป็นล็อกเก็ตฉากธงชาตินะฮะนี่ฮะฝั่งพระปิดตาหล่อหลวงปู่ศิลาครับนี่ นะฮะเลขคนเบอร์หมายเลข84ครับรายการนี้450บาทราคาเดิมครับพี่ นะครับรายการนี้ครับ150 450บาทราคาเดิมพี่นะครับรายการที่26นะฮะ ต่อมาครับรายการที่27นะครับขออภัยด้วยนะครับนะฮะได้มาพอดีครับนะเจอพอดีฮะ เลขคนเบอร์นี่ครับหมายเลข380เนื้อทองแดงผิวไฟครับลงยาแดงครับแบ่งปันเหมือนเดิมครับ250บาทจับคู่ข้างบนได้นะเนื้อทองแดงอย่างที่ผมบอกครับนะจะลงยาแค่ด้านหน้าครับนะ นี่ฮะ เอาไป250บาทครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะพี่นะหายากนะผิวไฟครับเพราะรายการลงยาต้องลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับต้องลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับรายการ27นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการต่อไปครับรายการ28นะครับ รายการ28กับ29ครับ นะครับ28 29ครับเหรียญเป็นเหรียญพระราหูนะครับรายการ28นะครับนะนี่ครับเป็นซีรีส์เหนือดวงครับหลวงปู่ศิลาครับรายการ28นะครับ28ครับจะเป็นหลังเหนือดวงนะพี่นะซีรีส์เหนือดวงเลขคนเบอร์102ตอกศิลาครับนะฮะมีรูปหลวงปู่นะครับนี่ฮะ350บาทครับใครชอบสีนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าครับนะ350บาทครับรายการ29นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการ28พี่นะโทษทีพี่ นะรายการ28นะครับโทษทีนะต่อมารายการ29ครับรายการ29จะเป็นสีอย่างเงี้ยฮะนี่28 29นะใครชอบดูฮะ องค์ละ350บาทเหมือนกันครับพี่ชายเลขคนเบอร์หมายเลข30ครับต่อศิลาตรงนี้ต่อศิลาคู่นะ นี่ฮะแล้วแต่รายการครับพี่เซอร์ไพรส์นะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าใครรับคู่นะครับนะเฉพาะวันนี้ใครรับคู่นะครับจาก700ผมขอเพียงแค่550ถ้าใครรับคู่ผมขอเพียงแค่550นะครับลองเลือกดูนะครับนะรายการนี้รายการที่28กับ29นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ 30นะครับ รายการที่30นะครับมาเป็นหลวงปู่อิ่มนะฮะอีกหนึ่งรายการครับหลวงปู่อิ่มหนึ่งรายการเป็นเนื้อนวะโบราณครับพื้นขาวขอบขาวหน้ากากเงินแท้หลังแดงลงยาด้านหลังสาริกาครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข28ครับนวะครับนะฮะ นวะอีกหนึ่งรายการครับนี่ฮะ หน้ากากเงินแท้ด้วยนะครับรายการที่ผมขอเพียงแค่300 บาทได้ไม้หนึ่งองค์ครับรายการนี้เป็นรายการที่30นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่32ฮะ รายการที่32นะครับรายการนี้นะครับ รุ่นนะฮะ กูผู้ชนะครับนะฮะรุ่นกูผู้ชนะ นะครับรายการนี้ผมได้แบบไม่มีกล่องมานะครับ นะฮะได้แบบไม่มีกล่องมานะครับรับการการันตีแท้นะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข6เป็นเนื้อนวะครับ นะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่มีในวาระน่าจะมีหลวงปู่มหาธิราพุทธาวิเศษด้วยนะแต่รุ่นนี้ครับกูผู้ชนะครับ รายการนี้ครับนะเป็นรายการที่นะครับ31นะฮะ พร้อมกรอบครับรายการนี้เนื้อวะนะครับแต่ปกติองค์600นะครับชุดนี้ผมได้มาแบ่งปันให้พี่ขอที่300บาทพอพี่นะครับพร้อมกรอบด้วยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่31นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับเป็นรายการที่32รายการที่32ครับเป็นเหรียญพระกฐินนะครับนะปี67นะครับเมื่อ2ปีแล้วครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นหลวงพ่อนะครับใน พุทธโสธรนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวทองเลขคนเบอร์573ครับหน้ากากทองแดงโบราณครับ ใครรับแจ้งได้ครับ220 บาทเท่านั้นครับนะ รายการที่32นี่ครับ นี่ฮะ นะครับ ต่อมารายการที่33ขออัปเดตเหรียญโชคดีหน่อยนะครับรายการที่33ขออัปเดตเหรียญโชคดีหน่อยนะฮะพี่ๆถามกันเข้ามาว่าเหรียญโชคดีที่จับคู่คู่ละ200 250เหลือรายการอะไรกันบ้างนะครับ นะเดี๋ยว EP นี้จะมาอัปเดตให้พี่ดูอีกสักหน่อยนะครับเริ่มจากรายการนี้เลยครับรายการที่33เลย รายการที่33ครับรายการนี้ครับเป็นรายการธงชาติครับนะธงชาติตอนนี้เหลืออยู่1องค์สุดท้ายครับ ธงชาติเหลืออยู่1องค์สุดท้ายครับนี่ฮะ นี่นะเอาไปเลยครับ นี่ฮะองค์ละ160 180ครับ นะฮะวันนี้ให้จับคู่นะ ครับธงชาติราคาเดิมพี่ชายคู่ละ220นะใช่ไหมพี่น่าใช่ถ้าจำไม่ผิด นะครับนะเพราะแบ่งเท่าทุนเลยนะครับเอาไปพี่รายการที่33เอาไปคู่นะ รายการนี้นะเอารายการที่34ครับเนี่ยคู่นี้เอาผมเปิดเป็นคู่เลย นะถ้าแยกอ่ะผมขอองค์150ถ้าคู่เนี่ยคู่นี้เอาไป200 นะคู่นี้เอาไป200พอนะวันนี้220เอ้ยเอาเท่าเดิมมา220พี่ นะคู่นี้เอาผมเปิดเป็นคู่นะ คู่นี้220ครับ นะคู่นี้220แยกได้นะครับแยกได้แล้วพี่เอาไปแยกองค์ไหนพี่บอกผมได้นะเดี๋ยวคิดให้ทีนี้นะรายการนี้เลยครับรายการที่33นะ150 บาทนะครับรายการที่34เสือขาวครับ150 บาท ปกติ180ป่ะพี่ นะครับ เอาไป150 บาทนะเขาจับคู่ผมลดให้ทุกคนอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงนะวันนี้พอเหลืออย่างองค์แล้วนะรีบปิดเลยนะครับ <coughs> นะ34ต่อมารายการที่35ครับ35จะเป็นลงยาครับ นี่ฮะ35จะเป็นลงยาไล่สีครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์460 <coughs> นะครับ35นะเลือกจะเลยพี่150นะแยกองค์150คู่เอาไป2ยี่นะครับลงยาเนี่ยฮะ นี่ฮะ 36นะองค์ลงยาม่วงรายการที่36นะองค์เดียว150 บาทพี่เลขคนเบอร์404องค์เดียว150 บาทนะครับจับคู่เพียงแค่220 บาทพอนะพี่นะ ถ้าพี่ไปคู่อื่นเดี๋ยวพิเศษให้นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับ รายการต่อไป37ครับนะฮะ37กับ38นี่นะเอาไป นี่ ลงยาเฉพาะด้านหลังนะครับ37 38เอาไปพี่องค์150 บาทเหมือนกันเอาไปคู่ละ220เหมือนกันนะเอาไปนี่ฮะ นะครับรายการที่37 38นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการ39 40ฮะ นี่ฮะ39 40จะเป็นหน้ากากนะฮะเป็นหน้ากากครอบนะสีทองอีกทีนะฮะ39 40นะพี่นะคู่นี้ก็เอาไปพี่เท่าเดิมนี่คู่ละ200คู่นี้ผมให้คู่200พอนะ รายการหน้ากากนะ39 40นะฮะ ต่อมารายการ41ครับ41ด้านหลังก็เป็นลมดำครับ41เลขคนเบอร์299นะ41นะตรงนี้ นะครับ41นะเอาไปพิชา150 บาท จับคู่200นะชุดนี้นะครับ อีกคู่นึงเจอพอดีครับ นี่ นะคู่นี้ใครพี่ใครรับได้แจ้งได้คู่ท้ายครับ42 43ฮะ แต่42เหมือนเดิมเนี่ยองค์นี้คู่220นะองค์เดียว180นะฮะ43ครับลงยาไล่สีครับสีทองแดงนะฮะ สีทองสีแดงครับผิวลุ้งเลยนะครับรายการสุดท้ายเลขเบอร์4224247นะครับ องค์ที่247นะครับนะ รายการที่43นะจับคู่220นะได้นะครับโอเคนะวันนี้มีมา43รายการเลยพี่จุกๆเลยชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ